ไปคือแบบเขาซื้อหินคุดนอกแถวนั้นนะ ไปไปมันจำมาหลายเที่ยวดอกสองสามเที่ยวอยู่นอกมันไปมันจำงานอบตเจ้างานดอก สบายเด็กแนวเนาะ
นี่มาเราเรามาเปลี่ยนทำไมให้ไมโครนะครับ
นี่พี่ นี่นี่นี่
<laughs> นี่ปอนนี่ปอน
นี่ระบบสี
เดี๋ยวมัน
หลอกสี
เดี๋ยวมันจะถลอกสี
โอ้บ่
เออ
เอามา
ของใหม่มันต้องเนียบๆ
เอ้ย
ได้แล้วฟันหนึ่ง
เย้
รุดง่ายเถอะ ต้องเปลี่ยนฟันก่อนนะครับเพราะพรุ่งนี้ไปงานช้างครับ
จับละ
<laughs> เราไม่เน้นพูดนะเราเน้นปฏิบัติ
เออ
<laughs>
ยังไง
ได้นะอ๋อเลย
เจ็บๆละ
ว่า
กิดะอย่างจะเนี่ย
เออเสียปิงยีปฏิบัติละ เอ๊ะ
<laughs>
ลมเนาะ
รวมบ่
รวมมีนะ
ใส่ฟันนะครับ
อ๋อ
สมมติสมมติว่าเราไม่มีเหล็กตีเราเราใส่
ปอนไป
ไล่จากข้างในก่อนนะครับ การใส่ฟันไมโคร
นี่พี่ฟันผมออกแล้ว
ได้ส่วน เออมาอีกแล้ว
เราอย่าเสี่ยงเผื่อมันเล่นมือ <laughs> นี่คือการปฏิบัติ ที่ถูกต้องนะครับ <laughs>
พูดแล้วทำ
ใส่เหล็กและ
ด้วยกันมือละ
โอ้
ใส่เหล็กสวนเอานะครับ
เอา พอ
ไม่เป็นไรดินมันเข้าไปก็หนึ่งเต้
เออ
<laughs> เนาะ
สุขภาพปากไม่ดีแล้วเหงือกร่นมาแล้วนี่
เหงือกมันรวมมาแล้ว
เออ
แล้วก็ไม่เป็นไรดินเดี๋ยวดินมันเข้าไปกันเดี๋ยวแน่นแน่นเองเนาะ <laughs>
อืม นี่คือพอเลยนะ
ใส่ผิดข้างนะเดี๋ยวค่อยสลับไหม
เออ แบบนี้ดาวลูกพี่ ช่วย ปรับปวนทางพี่กลับบ้านนะวันนี้ เออเออ ไหวยังกนุย ไอ้บะชอบอันคุมขึ้น
<laughs> ชอบไปข่มขืนเหรอ
ละเด็กละเด็กจำ
เอา
โอ้ยได้จริง
สีจะไม่ได้นะจงอ๋อ
อ๋อถ้าเดี๋ยวได้จริง
โอเค ฟันเราเสร็จเรียบร้อย
พี่จะไปดูข้าวบอกเอาข้าวไป
เออ เข้าเดี๋ยวไปดูบ้านใหญ่